ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงใช้ทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬได้อย่างช่ำชอง เขาสัมผัสได้ถึงความชื้นอยู่ในพื้นดิน ถึงแม้มันจะแค่ชื้น แต่เฉินเซี่ยงสามารถถ่ายปราณแห่งเต่าทมิฬแล้วเปลี่ยนให้ความชื้นกลายเป็นสายน้ำที่ทรงพลังได้ เฉินเซี่ยงใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ควบคุมสายน้ำให้พันรอบขาของชายชุดดำทั้งสี่ ก่อนจะปล่อยปราณสายฟ้าแห่งมังกรครามเข้าใส่พวกมันทั้งสี่คนในช่วงเวลาสั้นๆทั้งสี่คนจะไม่สามารถควบคุมตนเองทำให้พวกมันไร้การป้องกัน เฉินเซี่ยงอาศัยจังหวะนี้ดึงเอากระบี่ครามผลาญมังกรออกมาแล้วฟาดกระบี่ในแนวขวางเพื่อสังหารชายชุดดำที่อยู่ใกล้ๆทั้งสองคนด้วยความที่พวกมันไม่สามารถเคลื่อนไหวและป้องกันได้ กระบี่ที่แฝงไปด้วยปราณอันรุนแรงของเฉินเซี่ยงจึงตัดผ่านเอวของพวกมันทั้งสองคน เมื่อกระบี่ครามผลาญมังกรถูกฟาดฟันออกไป อำนาจมังกรอันกดขี่ได้เข้ากดดันชายชุดดำทั้งสองคนที่เหลืออยู่ให้จมอยู่ในความหวาดกลัว เฉินเซี่ยงรู้ดีว่ากระบี่ครามผลาญมังกรคือสิ่งที่ดีที่สุดในการกำจัดนักสู้ที่บ่มเพาะในเส้นทางปีศาจ เช่นเดียวกับตอนที่เป่ยอยู่อยู่สัมผัสกับกระบี่ครามผลาญมังกร นางเองก็รู้สึกไม่สบายตัวเป็นอย่างมาก ดังนั้นกระบี่ครามผลาญมังกรจึงนับเป็นอาวุธที่ร้ายแรงสำหรับคนจากแดนปีศาจ เพราะมันสามารถเข้าทำลายปราณปีศาจอันทรงพลังของพวกมันได้โดยตรง หลังจากเฉินเซี่ยงสังหารชายชุดดำไปสองคน เขาก็เคลื่อนไหวก่อนจะไปปรากฏตัวที่ด้านข้างของชายชุดดำอีกคนในพริบตา เท้าของชายชุดดำทั้งสองยังคงถูกตรึงไว้ด้วยสายน้ำทำให้มันไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ พวกมันต่างแอบคร่ำครวญอยู่ภายในใจ พวกมันคือศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจแต่กลับมีเล่ห์กลไม่มากหากเทียบกับเฉินเซี่ยงที่ดูมีเล่ห์กลไม่สิ้นสุดทั้งยังยากต่อการรับมือ เพียงแต่ชายชุดดำได้เตรียมการป้องกันมาเป็นอย่างดีแล้ว เพราะรอบการของมันเคลือบคลุมไปด้วยรัศมีปราณอันหนาแน่น เฉินเซี่ยงยิ้มเย้ยก่อนจะฟาดฟันกระบี่ในมือ กระบี่ครามผลาญมังกรเปล่งรัศมีสีครามระยิบระยับถูกฟาดฟันอย่างรุนแรงเข้าใส่ชายชุดดำคนหนึ่ง โล่รัศมีปราณของมันถูกกระบี่ตัดผ่านได้อย่างง่ายดายส่งผลให้ร่างของมันถูกแยกออกเป็นสองท่อน เมื่อพรรคพวกของมันตกตายไปอีกคน ชายชุดดำคนสุดท้ายพลันตกอยู่ในห้วงความเสียใจอันไร้ที่สิ้นสุด หากมันทำตามเฉินเซี่ยงบอกแล้วร่วมมือกับพรรคพวกคนอื่นๆเข้าจัดการเฉินเซี่ยงพวกมันคงไม่ตกอยู่ในสภาพน่าอนาถเช่นนี้ เฉินเซี่ยงเก็บกระบี่ครามผลาญมังกรก่อนจะถ่ายปราณแห่งเต่าทมิฬผ่านเท้าลงสู่พื้นดินเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สายน้ำรัดชายชุดดำแน่นขึ้นก่อนถอนสายฟ้าออกจากสายน้ำขณะที่เฉินเซี่ยงหยุดยืนที่เบื้องหน้าของมัน เฉินเซี่ยงร่ายรำฝ่ามือเกิดเป็นเงาฝ่ามือมากมายนับไม่ถ้วนซัดเข้าใส่ร่างกายของชายชุดดำคนนั้นทุกฝ่ามือที่เฉินเซี่ยงใช้ออกคือฝ่ามือแปลงกระดูก ชายชุดดำคาดไม่ถึงว่าทักษะที่เฉินเซี่ยงใช้จะดีกว่านิกายฝ่ายปีศาจเสียอีกแต่ละกระบวนท่าของเขาสร้างความเจ็บปวดให้มันเหลือคณาราวกับมันกำลังถูกแมลงนับแสนกัดแทะกระดูกอย่างต่อเนื่อง มันรู้สึกเพียงกระดูกในทุกส่วนของร่างกายค่อยๆหายไปร่างของชายชุดดำนอนแผ่อยู่บนพื้นราวกับคนพิการเพียงแต่มันยังไม่ตาย มันแอบคิดว่าหาเทียบทักษะปีศาจของนิกายฝ่าปีศาจกับทักษะที่เฉินเซี่ยงใช้ทักษะของพวกมันย่อมนับเป็นเพียงของเด็กเล่นจะมีเพียงทักษะที่เฉินเซี่ยงใช้เท่านั้นถึงจะเรียกว่าทักษะปีศาจอย่างแท้จริง ยามที่เฉินเซี่ยงใช้ทักษะอาจกล่าวได้ว่าไร้ซึ่งความผันผวนใดๆของปราณแต่เมื่อได้สัมผัสกับมันจู่ๆกระดูกกลับถูกหลอมละลายหายไปในพริบตาทั้งยังทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงอย่างเฉียบพลันอีกด้วย ในที่สุดชายชุดดำคนสุดท้ายก็ตระหนักได้ว่าทำไมจู่ๆแขนของพรรคพวกของมันก่อนหน้านี้ถึงได้กลายเป็นอ่อนนุ่มในระหว่างที่มันต่อสู้กับเฉินเซี่ยงไม่ต้องรีบร้อนไปหนทางยังอีกยาวไกลนัก เฉินเซี่ยงส่ายหน้าพลางยิ้มชายชุดดำทั้งหมดมีความแข็งแกร่งเพียงระดับสามหรือสี่ขอบเขตนักสู้แท้จริงเท่านั้นแม้เฉินเซี่ยงจะต่อสู้กับพวกมันเพียงลำพัง พวกมันยังคงไม่มีโอกาสเอาชนะเขาเพราะเฉินเซี่ยงสามารถต่อสู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัดเจ้าทำไมเจ้าถึงไม่ฆ่าข้าอย่าคิดนะว่าข้าจะตอบคำถามเฉินเซี่ยงวางมือลงบนหัวของมันก่อนจะใช้สาบวิญญาณเพื่อกล่าวถาม เจ้ารู้วิธีออกไปจากที่นี่หรือเปล่าข้ารู้ตามที่ท่านประมุขบอก.หากพวกข้าสามารถจับกุมศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะได้สามสิบคนแล้วนำไปบูชายัญยังแท่นบูชายัญพวกข้าก็สามารถออกไปได้ชายชุดดำกล่าวเฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกซูเหมยเหยาคาดเดาได้ถูกต้อง นิกายฝ่ายปีศาจได้วางแผนนำศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะไปบูชายัญเพราะเหล่าศิษย์ของนิกายฝ่ายธรรมะมีปราณที่บริสุทธิ์เป็นอย่างมากซึ่งนั่นจึงเป็นที่ต้องการของนิกายฝ่ายปีศาจแท่นบูชายัญอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามในชายชุดดำที่ถูกเฉินเซี่ยงควบคุมค่อยๆคลายความลับเรื่องแท่นบูชายัญออกมาอย่างช้าๆข้อมูลที่ได้มาจากชายคนนี้นับว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเป็นอย่างมากแล้วพวกเจ้าคนที่เหลืออยู่ที่ไหน ชายชุดดำบอกสถานที่ให้กับเฉินเซี่ยงจำนวนสามสถานที่ทั้งยังบอกเส้นทางไปยังสถานที่เหล่านั้นอย่างละเอียดแต่ละสถานที่จะมีผู้ดูแลอยู่จำนวนสามคนซึ่งแต่ละคนนับว่าแข็งแกร่ง พวกมันกำลังเฝ้ารอเพื่อซุ่มโจมตีศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะ พวกมันต้องการเพียงลดทอนพละกำลังของศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะ เพราะเมื่อใดที่ศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะอ่อนกำลังลง พวกมันก็จะใช้หุ่นเชิดเข้าจับกุม ไอ้พวกนิกายฝ่ายปีศาจคงนึกไม่ถึงว่านอกจากข้าบิดาของมันจะยังมีสตรีอีกสองคนครึ่งที่มีความสามารถเป็นอย่างมากทำให้ข้ามองแผนชั่วของพวกเจ้าออกอย่างทะลุปรุโปร่ง ยังไงซะแผนของพวกเจ้าต้องถูกบิดาผู้นี้ทำลายแน่นอนเฉินเซี่ยงหัวเราะอย่างเย็นชาก่อนจะตัดศีรษะของชายชุดดำไปเฉินเซี่ยงเดินไปตัดหัวของศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจอีกสี่คนแล้วเก็บลงในแหวนเก็บของ เพราะหลังจากที่เขาออกไปจากสถานที่บ้าบอนนี่ได้หัวของศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจพวกนี้จะช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้กับเขาไม่อย่างนั้นแล้วการต่อสู้กับชายชุดดำทั้งห้าคนของเขาคงจะไร้ความหมายทำไมเจ้าถึงพูดว่าสตรีสองคนครึ่งจริงๆแล้วมีสามนะหลงเสวี่ยอีกกล่าวถามด้วยความไม่แน่ใจก็เจ้านับเพียงครึ่งคนเฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวทำไมล่ะข้าไม่ใช่เด็กนะ เจ้าบอกเองนะว่าจะไม่ทำปฏิบัติกับข้าเหมือนเด็กนางกล่าวขึ้นด้วยความไม่พอใจมังกรน้อยเจ้ามันสกปรกมอมแมมเกินไปนั่นกล่าวได้ว่าการกระทำของเจ้าไม่เหมือนกับอิสตรีทำให้ข้านับเจ้าได้แค่ครึ่งเดียว เฉินเซียงหัวเราะพลางกล่าวตอนนี้เฉินเซี่ยงได้เส้นทางมาแล้วทำให้เขาทราบว่าเขาจะไปที่ใดต่อหลงเซี่ยอีแค่นเสียงอย่างนุ่มนวลก่อนกล่าวที่ข้าสกปรกมอมแมมก็เพราะข้ากินดีอยู่ดี ความหวังดีของข้าได้อันตรธานหายไปแล้วแต่ในเมื่อเจ้าพูดแบบนี้ข้าก็จะสกปรกจริงๆและป่าวประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเจ้ามาลามกขนาดไหนเฉินเซี่ยงไม่กลัวเพราะถึงแม้นางจะไม่ได้พูดแต่เขาก็ถูกนางกลั่นแกล้งมาหลายครั้งแล้ว ตามข้อมูลที่ได้จากชายชุดดำเฉินเซี่ยงจึงได้รู้ว่าพวกนิกายฝ่ายปีศาจได้เตรียมสถานที่แห่งนี้ไว้นานแล้ว นอกจากนี้พวกมันได้ใช้วิธีการบางอย่างในการหลอกล่อให้ศิษย์นิกายฝ่ายธรรมวิ่งเข้าไปยังสถานที่ที่พวกมันได้เตรียมไว้ซุ่มโจมตีเฉินเซี่ยงวิ่งตรงไปยังสถานที่ซุ่มโจมตีที่อยู่ใกล้ที่สุดจากทั้งสามสถานที่ ไม่ว่าศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะจะเป็นใครเฉินเซี่ยงก็ยังคงต้องช่วยเหลือเพราะเขากังวลถึงสถานการณ์โดยรวมหากศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะถูกจับไปบูชายัญสามสิบคนนั่นย่อมเป็นปัญหามากแน่ ผู้บริหารระดับสูงของนิกายฝ่ายปีศาจไม่กล้าจับนักสู้ของเขตนักสู้แท้จริงเพราะนักสู้เหล่านี้มีจำนวนน้อยมากอีกอย่างคนเหล่านี้ยังระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ปกติแล้วนักสู้เหล่านี้จะอยู่ในนิกายของตนทำให้ยากต่อการจับกุมแต่หากไม่ใช่ศิษย์ของนิกายฝ่ายธรรมะปราณที่ได้ก็จะมีบริสุทธิ์พอทำให้พวกมันไม่สามารถใช้ในการบูชายัญได้ เฉินเซี่ยงมุ่งตรงไปยังส่วนลึกของดินแดนนรกร้างทางใต้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงสถานที่ที่เป็นแท่นบูชายัญอยู่ลึกเข้าไปกว่านี้อีกมากเสียงต่อสู้เฉินเซี่ยงหยุดฟังอย่างตั้งใจทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงอันนุ่มนวลและเย็นชาตะโกนขึ้นนั่นมันเสียงของเหลิงยู่หลาน เฉินเซี่ยงเร่งฝีเท้ากระทั่งเงาร่างหายไปในพริบตาราวกับสายฟ้ามุ่งตรงไปยังต้นเสียงไม่นานเงาร่างอันงามสง่าของเหลิงยู่หลานและซู่เซียนเซียนก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของเฉินเซี่ยง พวกนางทั้งสองคนอยู่ด้วยกันและยังมีศิษย์ร่วมนิกายอีกหลายคนศิษย์ของจักรวรรดิเฉินปิงเทียนและหุบเขาเหมันอยู่รวมตัวกันที่นั่นรวมทั้งหมดสิบสามคน พวกเขาทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่เพียงตอนนี้กำลังถูกล้อมกรอบด้วยฝูงหมาป่าสีดำทมิฬมากกว่าหนึ่งร้อยตัวนั่นมันสัตว์ปีศาจ พวกมันกำลังถูกเชิดอยู่เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในทันทีเพราะหมาป่าเหล่านั้นมีการเคลื่อนไหวที่เหมือนกันซึ่งชัดเจนว่าพวกมันกำลังถูกควบคุมอยู่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ